ทริปนี้เราพาบินมาไกลข้ามซีกโลกมาอเมริกาเลย จะพาทุกคนไปเที่ยวหลาย ๆ เมืองในอเมริกา มีทั้งซานฟราน Montery ไปดูปลาวาฬไปดูกันว่าคลิปนี้นะคะ มีพิกัดอะไรที่น่าสนใจบ้างที่เที่ยวแล้วของกินอะไรที่น่าตามตามบ้าง ไปดูกันเลย วันแรกที่ LA นะคะ เราก็มากินราเมงที่มันมีความเม็กซิกันกันหน่อยเลยทุกคน เพราะว่าราเมงอ่ะมันญี่ปุ่นใช่ไหม แต่ว่าพวกแบบอาหารกับแกล้มเขาอะเป็นเม็กซิกัน dip เดิบอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออร่อยมากทุกคน ราเมงรสชาติดีมาก Morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ got the refresher from Starbucks นะคะ คือตรงเนี้ยเป็น Starbucks นะ คือคิดว่าสมัยก่อนน่าจะเป็นแบบว่า marketplace ขายของต่างๆ กระจุบกระจิบ แล้วก็เป็น coffee shop แต่ว่าเขาคงข้างในเขาคือทำเป็นแบบ Starbucks เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนห้องโถงที่เป็นแบบมี restaurant มี Chelsea Chowder House เป็น Brown เมื่อวานเรามากินเรา take away ไปนะคะ เป็น to go ไอ้ fish and chip ไปที่ห้อง Hi guys, good morning.
สวัสดีเพียวสวัสดีเซ่
แล้วก็ให้ทุกคนดูแบบว่าข้างนอกตรงเรือ สิ่งที่เราได้มาจากการซื้อ Starbucks ตอนเช้าในเรือนะคะ ก็นี่ refresher เท่าไหร่เอ่ย คือตอนแรกไปถามเขาว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าเขาไม่มีเมนูแบบเป็นเมนูแบบ exactly เมนูเหมือนใน Starbucks ทั่วไป เขาก็บอกว่าเออ ตอนนี้แบบยังไม่ค่อยได้อะไร เหมือนแบบกาแฟก็ยังไม่เสร็จ เพราะว่านี่มันเช้ามาก7โมงกว่าจะ8โมงแล้ว มันก็ไม่ได้เช้าขนาดนั้นนะ ก็มีพวก tea ต่างๆนะคะ แล้วก็มีแบบ refresher อันนี้ก็คือแบบ เมื่อวานแอบเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกิน ก็อยากรู้ว่าเป็นน้ำอะไร อร่อยมาก เป็นเหมือนน้ำแบบน้ำหวานๆสตรอเบอรี่ข้างในเป็นแบบ infuse สตรอเบอรี่ลงไป Refresher จริงๆ ครัวซอง4ดอลนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่อาซาอิอ๋อสตรอเบอรี่อาซาอิ3.9 ถูกกว่าครัวซองอีกนะแก้วเนี้ย ผลไม้ตอนเช้า ทำไมมันช่างดู healthy จังเลย แล้วก็ได้นี้มาเป็นแบบ granola chewy granola bar นะคะ ไปฮะ เรามุ่งหน้าไปไหนนะคะ
Montery เล่เล่
Montery แล้วก็สั่งเบอร์เกอร์คิงมากินในรถ
ไม่
และทริปอเมริกานี้เบลใช้จ่ายด้วยบัตร Krungthai Travel Card บัตรเดียวพร้อมบินสะดวกมากเลยทุกคน แค่แลกเงินผ่านแอป rate ดีด้วย เทียบเท่าร้านแลกเงินเลยนะ แลกผ่านแอปกรุงไทย NEXT เลย สะดวกมากได้บัตรภายใน 2 วันทำการเลยนะ อยากกดเงินสดที่ตู้ ATM ก็กดได้เลย แล้วยังสามารถสมัครบัตรเสริมให้กันได้ด้วยนะ นี่นะคือวิธีการแลกเงินเข้าไปในบัตรนะคะ แลกผ่านแอปกรุงไทย NEXT เลยนะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้ทำตามนี้เลย สะดวกมากๆ เราอยู่ที่เมือง Montery เรารู้สึกว่าเมืองนี้มันแบบว่าเงียบสงบยังไงไม่รู้ หรือว่าเราอยู่แค่ย่านเดียว เดี๋ยวพี่วัดจะพาไปดูอุ๋งอุ๋งไม่รู้ว่าจะได้เจอน้องอุ๋งหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอยากรู้เหมือนกันว่าจะมีไหม แต่เมืองนี้แบบ ตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบกลางเมืองเงียบมาก
มองอะไรอ่ะ
<laughs>
เหมือนหมาเลยอ่ะ
ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงฤดูที่น้องอุ๋งเขาขึ้นมาเกยชายหาดนะคะ เพราะว่าเหมือนปลาวาฬอยู่เยอะ แล้วปลาวาฬก็จะกินน้องนะคะ น้องก็เลยขึ้นมา แล้วตรงนี้อากาศดีมากทุกคนเบลชอบมากคือ Fisherman Wharf นะคะ นี่มี gray whale ด้วย นี่ลูกมัน ตรงกลาง เมือง Montery เนี่ยมีซีฟู้ดเยอะมาก แล้วร้านนี้รีวิวดีมากๆ ดีสุดเลยทุกคน เบลชอบมากๆ ก็สั่ง oyster เลยค่ะ แล้วก็เป็นเหมือน white wine คล้ายๆสปาเกตตี้นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็น lobster ทุกคน แล้วถ้าใครที่อยากพกเงินสดก่อนบินนะ เขาก็สามารถถอนเงินสดได้ที่สาขาก่อนเดินทางได้เลย สาขาที่สามารถถอนเงินได้นะคะ ก็มีตามนี้เลยทุกคน เบลจะขึ้นให้นะ เขาใช้แค่บัตรประชาชนแล้วก็หนังสือเดินทาง แล้วก็รายละเอียดการถอนต่างๆนะคะ ขึ้นตามนี้เลยทุกคน ทุกคนอากาศคือแบบเริ่มหนาวแล้วอะแล้วเราแต่งตัวบางอีกแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูจุดชมวิวข้างบนกันดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้ พี่ที่ร้านนะคะเขา recommend แบบเขาอัธยาศัยดีมากร้านตะเกียแบบ friendly สุดๆทั้งร้านแล้วก็ชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ advice หลายอย่างมากว่าเออพรุ่งนี้ถ้าไปดูปลาวาฬก็ต้องใส่เสื้อหนาๆนะ แล้วก็เขาแนะนำมาตรงนี้นะคะ ตอนแรกอะเราจะแบบบิวเราจะเช็คใช่ไหมเขาก็บอกว่าทำไม you รีบไปจังอะไรเงี้ย สรุปคือเราบอกว่าแบบกลัว the sun แบบมัน going down เร็วเราก็เลย รีบมาดู หนาว เสียงอุ๋งอีกแล้ว หนาวมากทุกคนตอนนี้น่าจะประมาณสักกี่องศาคะ
6
ไม่ถึงมากกว่านั้น แต่ว่าคือใส่ชุดบางมากตอนนี้ใส่กระโปรงสั้นพรุ่งนี้เราจะต้องแบบหนากว่านี้
5 ไม่เชื่อ ไม่จริงไม่16องศาป่ะ
16 องศา ชุดคือแบบแกดู หนาวอ่ะ Mango Dragon นะคะ เป็นแบบ Mango Passion Fruit เช้านี้นะคะ เราก็จะไปดูปลาวาฬกัน เรียกว่าแบบ whale watching ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้เจอปลาวาฬไหมเออ
ดูวานเฉย
ไม่ใช่ปลาวาฬไม่ใช่ปลา แต่ว่าเรียกติดปลา แล้วก็เดี๋ยวดูว่ามีสิงโตทะเลยังอยู่หรือเปล่าด้วย เช้านี้นะคะ เราก็จะชนสตาร์บัคไปดูปลาวาฬกัน เอ้ยไม่ใช่ปลา ไปดูวาฬกัน มีหลายสำนักมากนะทุกคน พี่ชอบกินอันนี้มากเลย ทุกเมนู Oh my god นั่นคือคิวนะคะ คนเยอะมาก นี่เรามาก่อนเวลาด้วยนะ นี่ประมาณ8:30เอง นี่นะคะเขาก็จะบอกเลยว่า น้องจะมาเมื่อไหร่นะ นี่เห็นปะมี dolphin มีปลาวาฬหลังค่อม humpback มี gray whale blue whale แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ที่แบบเจอได้บางครั้งอะไรอย่างนี้ ตอนนี้เป็นSeptember คือเดือนกันยาเราอาจจะไม่เจอน้อง gray whale แต่หลังค่อมมาเจอแน่ๆนะจ๊ะ กำลังจะ ไปแล้ว จะได้เจอไหม
บ๊ายบายไม่ได้เจอหรอก
อ่ะทำไมแช่ง แล้วเขาสามารถกดเงินสดจากตู้ ATM ได้ด้วยนะทุกคน นี่วันนี้นะคะ เบลมากดเงินสดที่อเมริกาเลย คือกดได้ทุกตู้ที่มีสัญลักษณ์วีซ่าเลยนะ ขั้นตอนปกติเหมือนอยู่ไทยเลย แล้วรหัสของเขานะคะ ใช้รหัส 6 หลักตอนที่สมัครบัตรนะทุกคน ถ้าใครลืมพินนะ ก็เข้าไปตั้งใหม่เองได้ที่แอป Krungthai NEXT เลย สะดวกมาก มากินร้านอาหารไทยนะครับ ชื่อร้านว่า White Elephant ข้าวผัดปูนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็น ผัดกะเพรา ทั้งหมดนะคะ 55.49 นี่นะคะเป็นวาฟเฟิลที่ตะกี้เบลทำ และนี่ก็คือ breakfast ของโรงแรมที่ซานฟรานมีนี่ด้วย นี่ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ในเมือง San Francisco แล้วมาอยู่ในตัวเมืองเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปคุกอาคาทราสกันก่อน แล้วก็ไปเดินเล่นในเมืองกัน แถวยาวเวอร์เวอร์ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะขึ้นเรือไปคุกอาคาทราสนะคะ เป็นคุกที่แบบโด่งดังมากในอเมริกา เป็นคุกที่หนียากมากแล้วก็โหดมาก ก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะ รอบที่แล้วอะไม่ได้ไปเกาะ หรือคุกอาคาทราสเพราะว่าแบบมันเต็มนะคะ วันนี้เราได้มาแล้วจ้า ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแบบนิดหน่อยๆว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ถ้าอยากดูเรื่องนี้ก็ไปดู EP เต็มได้หรือว่าก็ไปดูใน TikTok นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเดินเล่นในเมืองกัน แล้วก็บัตรกรุงไทย Travel Card ใบนี้นะคะ เขามี privilege แล้วก็สิทธิพิเศษเต็มไปหมดเลยทุกคนตามนี้เลย ถ้าใครใช้บัตรกรุงไทย Travel Card เนี่ย รับฟรีประกันเดินทางสูงสุด 10 วันเลย ลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ที่เว็บนี้เลยที่ขึ้นให้นะ แล้วบัตรนี้นะ ถ้าเราช้อปปิ้งเที่ยวเพลินนะ เราก็ยังสามารถเอามาแลกสิทธิ์รับส่วนลด Cab Taxi VIP ได้ด้วยนะทุกคน ก็คือมูลค่า 500 บาทเลย แค่ใช้จ่ายในต่างประเทศ 50,000 บาทขึ้นไป ที่สนามบินนะเบลเคยเข้า The Coral Lounge มันดีมากๆ ชอบมาก ก็ได้ส่วนลด 50%เลยนะ ถ้าเกิดว่าแสดงบัตรแล้วก็จ่ายเงินด้วยบัตรเนี้ยกรุงไทย Travel Card แล้วก็ยังมี privilege อื่นๆอีกเยอะมากๆทุกคน ก็เดี๋ยวเบลจะใส่ลิงก์ไว้ใน description นะ ก็ไปหาอ่านกันได้ ร้านไอติม Ben & Jerry's นะคะจะสาขาเต็มซานฟรานเลย อยากกินอ่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวเรามาหาอะไรกินกันดีกว่านะคะ อยากกินอาหารทะเลเราก็เลยมาที่นี่ค่ะ Fisherman ไป ตรงนี้นะคะคือมุม Ford Point เป็นมุมถ่ายรูปของ Golden Gate อีกมุมหนึ่งนะคะทุกคนดูดีสวยปะ เดี๋ยวให้ดูรูปที่ถ่ายการถ่ายมาได้แบบประมาณนึง มีที่จอดรถด้วยนะถ้าใครแบบว่าเช่ารถนะคะ ก็จอดตรงนี้ได้เลยมันจะเป็นทางเท้าให้จอดนะคะ นี่น้ำฝนนะคะ ชิมดีกว่า มันคือแบบ spring water อะ ขวดเย็นเจี๊ยบแต่เห็นเขากินกันเยอะนะ
เจ้าโด เจ้าโดนกัดแน่
แปลก
เหรอ ไม่เหมือนน้ำเปล่าปกติอะ
ๆไม่เหมือน แต่ว่าก็อร่อยดี
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจบัตรกรุงไทย Travel Card นะคะ เดี๋ยวเบลจะใส่รายละเอียดไว้ในลิงก์ที่ description เลยนะคะ ไปดูกันได้เลย ไปแล้ว บ๊ายบาย